เอาใส่ถ้วยนี่
เฮ้ยนี่เนาะ
ทีนี้เออทีนี้โอ้ที่นี่เหมือนคนรู้กันใจผม อ่าก๋วยเตี๋ยวมา
เอาลงมาอย่างก็ไปเยอะอย่างก็ไปละ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
อ๋อสามสิบสองอ๋อ
พัน ช่องสาม
จะเคยมา
พี่เอาลูกชิ้นเนี่ยครับ
ชิ้นหมู
หมูสดก่อน
หัวใจพะเยาโพดนะ
หาเปิดมาลงเอามาลงมันเนาะ
คนละอันกัน
อันนั้นมันเพจบ่ได้
ข่าว Facebook บ่ได้อยู่ใน นี่บ่ได้
มาใส่อันนั้นโต๊ะถ้วยน้ำใสถ้วย
ใส่ช่วยกันเนาะ
เกี่ยวกับนี้แล้วกัน
โอ้ครับนั่นแหละครับช่องนี้ครับ
เอาอะไรครับก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่หรอ อืม รู้กันหลาย ทุกช่อง เนาะ
ครับ
เออ
อยู่บ้านไหนเนี่ยครับ
โอ้อยู่ยังนี่กะ
กัน
เออตัวอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านเรืออาทรนี่
หลายเอาท้อนหนึ่งมาสอง
หนึ่ง
อ่าหลังบ้านนี่เสียอยู่นี่แหละ
ครับเสียงก็
อืม
อยู่อาจจะเลิกอ่ะ
อ่า
แต่ก่อนขายอยุ่กรุงเทพนี่เนาะครับเนาะขายเจ๊เอี้ยเหรอครับ
ครับ ขายเบี้ยครับ อ่ะเป็นวิ่งไป
น้อยเดียว
อ่า ป๊อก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 ที่เนี่ย
อืม
ครับ
เว้นไป ผมยังกับมีมีลูกค้าอยู่อันนี้มันมาจาก ตอนนั้นไป หาประสบการณ์กรุงเทพเนาะ ไปจากหมู่กรุงเทพมา
อืม
เกิดฝูงอยู่กรุงเทพเนาะ
ครับ
สัญลักษณ์ของภาคเหนือป๊อกป๊อก
อ๋อ
ถ้าของภาคอีสานนี่มันจะใช้มือเคาะป๊อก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 เหมือนกัน
ครับ
มันคนละอย่าง
อืม
ถ้าใส่เจ้านี่เป็นของภาคเหนือเขามีก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำตกน้ำใสหมูแดง
อืม
แล้วแต่ใครจะกิน ลูกชิ้นเนื้อมีเสริมอยู่ ใครจะเอาลูกชิ้นเนื้อเอาลงไปเดียว
อืม
จากบ้านแปดโมงเจ้า ตอนเจ้าออกมาตะเวนในหมู่บ้านเรืออาทรหนึ่งอยู่
ครับ
แล้วก็ ออกมากับ ตารถบขสขนส่งพะเยา
อืม
แล้วก็วนไปแถวร้านทวียนต์ร้านสยาม
ครับ
หน้าห้างเจริญพันธุ์พวกชายกว้านไปหมด
อืม
ป๊อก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 หมูลูกค้าเป็นหู้เป็นกะออกมา
อ๋อ
วันหนึ่งก็ได้สองพันกว่าบาท
เอาไปซ่อน